สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่กำลังร้อนในวงการเรือรบยุโรป ฝรั่งเศสเพิ่งทำ demo ยิงของตัวเองสู้ของตัวเอง คือเครื่องบินกองทัพเรือปล่อย AASM หรือที่รู้จักกันว่า Hammer แล้วฝั่งเรือยิง Aster 30 ขึ้นไปสกัดกลางอากาศได้สำเร็จ เหตุการณ์เดียวโชว์ทั้งฟันแทงและโล่ป้องกันในค่ายเดียวกันครับ โจทย์วันนี้ง่ายๆ แต่คมมาก ทำไมเรือรบต้องยิงแพงเพื่อหยุดระเบิดที่ถูกกว่า แล้วถ้าเราเป็นฝ่ายคุมกองเรือจริงๆ เราจะยิงอะไรเป็นลูกแรก และจัดลำดับการยิงอย่างไรให้คุ้มที่สุด ก่อนเข้าประเด็นมิขอสรุปภาพรวมให้เข้าใจก่อนนะครับ AASM คืออะไร AASM คือคิทนำวิถีและชุดเพิ่มระยะ ที่ไปติดกับระเบิดมาตรฐานขนาด 125 200 500 1,000 กิโลกรัม ทำให้ระเบิดเดิมๆ กลายเป็นอาวุธ stand-off ยิงจากไกลได้ ไม่ต้องเข้าใกล้เลเยอร์ป้องกันชั้นในของศัตรูมากนัก จุดเด่นคือเป็นโมดูลเลือกหัวชี้เป้าได้ 3 แบบ INS GPS อินฟราเรดหรือเลเซอร์ ช่วยให้โจมตีได้ทั้งเป้าคงที่และเป้าเคลื่อนที่ โดยเวอร์ชั่นปัจจุบันระยะยิงเกิน 70 กิโลเมตร เมื่อปล่อยจากเพดานบินและโปรไฟล์เหมาะสมครับ พูดแบบง่ายๆ AASM คือระเบิดที่ฉลาดขึ้นและไกลขึ้น ซึ่งทำให้น้ำหนักต่อเม็ดเงินของฝ่ายบุกคุ้มมาก เครื่องบินหนึ่งลำ อุ้มยุทโธปกรณ์หลายลูก บุกเข้ามุมยากๆ โยนจากไกลๆ แล้วรีบหลบออก เป็นศาสตร์ของจำนวนกับจังหวะครับ Aster 30 คืออะไร Aster 30 เป็นมิสไซล์ป้องกันทางอากาศระยะกลางไกล แกนหลักในระบบ PAAMS SAMP-T ของยุโรป ยิงตั้งฉากจากเรือหรือจากแบตเตอรี่ภาคพื้น เร็วระดับมัค 4.5 ออกแบบมาเพื่อสอยทุกอย่างที่บินเข้ามาตั้งแต่เครื่องบิน โดรน ครูซมิสไซล์ ไปจนถึงขีปนาวุธบางประเภท รุ่นย่อยอย่าง Aster 30 Block 1 1NT เพิ่มความสามารถต้านขีปนาวุธด้วยครับ ระยะสกัดของตระกูล Aster 30 อยู่ในชั้นมากกว่า 120 กิโลเมตร แล้วแต่รุ่นและเป้า ซึ่งทำให้มันเป็นชั้นกลางชั้นนอกของการคุ้มกันกองเรือในยุโรปยุคนี้เลยครับ พูดสั้นๆ Aster 30 คือกรรไกรความเร็วสูงของกองเรือ ที่มีหน้าที่ตัดทุกสิ่งก่อนจะเข้ามาใกล้จุดวิกฤต demo ที่ฝรั่งเศสทำสะท้อนอะไร เคสนี้เป็นการซ้อมรบภายใต้การกำกับของ DGA หน่วยทดสอบฝรั่งเศสให้ AASM ซึ่งเป็นภัยคุกคามแบบลายเซ็นเรดาร์ต่ำ ความเร็วต่ำกว่ามิสไซล์ครูซ และเส้นทางบินยากคาดเดาวิ่งเข้าหา แล้วให้เรือที่ติดตั้ง Aster 30 ยิงขึ้นไปสกัด demo นี้ทำให้เห็น 2 อย่างพร้อมกัน 1. ฝ่ายบุกมีทางเลือกต้นทุนต่ำกว่าในการถล่มจากไกล 2. ฝ่ายรับยังมีฟันเฟืองหยุดภัยคุกคามแบบนี้ได้ในชั้นกลาง ถ้ารู้ทันเร็วพอจัดการทรัพยากรบนเรือดีพอ และเลือกหน้าต่างยิงถูกจังหวะครับ และมันยังโยงไปถึงประเด็นที่ตอนนี้ยุโรปเร่งมือกันมาก เพิ่มกำลังผลิต สต็อก Aster และตระกูลระบบป้องกัน ตัวอย่างคือมีคำสั่งซื้อเพิ่ม 200 กว่าลูกแบบร่วมกันของฝรั่งเศส อิตาลี สหราชอาณาจักรในปีนี้ พร้อมแผนเร่งส่งมอบ และเดินเครื่องโรงงานให้เร็วขึ้นเรื่อยๆครับ คำถามสำคัญคือ แล้วมันคุ้มไหม ยิง Aster 30 ลูกละหลายสิบล้าน ไปสกัด AASM ที่ราคาถูกกว่ามาก เรามาลองตั้งกรอบคิดแบบตรงไปตรงมากันก่อนครับ AASM เวอร์ชัน250 กิโลกรัม มีตัวเลขอ้างอิงเก่าจากปีงบ 2011 อยู่แถวๆ 164,000 ยูโรต่อหน่วย หรือประมาณ 6.1 ล้านบาท ที่อัตราอ้างอิง 1 ยูโรประมาณ 37.35 บาท ตัวเลขปัจจุบันอาจสูงกว่านี้ โดยเฉพาะรุ่น IIR Laser และต้นทุนปี 2025 Aster 30 รุ่นเก่าจะอยู่ประมาณ 1-2 ล้านยูโรต่อนัด ส่วนรุ่นอัปเกรดอย่าง B1 B1NT จะขยับมาราว 1.5 ถึง 3 ล้านยูโรต่อนัด เทียบเป็นบาทที่เรท 1 ยูโรเท่ากับ 37.35 บาท ก็ประมาณ 37 ถึง 75 ล้านบาท กับ 56 ถึง 112 ล้านบาท ตามลำดับครับ ดีลยุโรปรายใหญ่ช่วง 2-3 ปีนี้ก็สะท้อนสเกลนี้อยู่ ดังนั้นมิกจะใช้เป็น ROM สวยๆว่า Aster 30 ประมาณ 1-3 ล้านยูโรต่อนัด เพื่อไม่ให้กว้างเกินความจริงครับ ทำไมเรือยังยอมยิงแพง เพราะสิ่งที่เราปกป้องแพงกว่าและสำคัญกว่ามาก เรือพิฆาตเรือฟริเกตหนึ่งลำ ค่าตัวและระบบทั้งลำ รวมถึงความอยู่รอดของหมู่เรือ และภารกิจที่กำลังทำอยู่ มูลค่ารวมของสิ่งเหล่านี้ทำให้ยิงแพงเพื่อซื้อเวลาซื้อโอกาส กลายเป็นดีลที่รับได้ โดยเฉพาะถ้าศัตรูยิงมาจำนวนไม่มาก หรือยังมีชั้น Soft Kill Decoy CIWS รองรับต่อเนื่อง พูดให้ชัดคือ Cost Exchange Ratio ไม่ได้เทียบเฉพาะมิสไซล์ต่อบอม แต่เทียบมิสไซล์ต่อสิ่งที่เราปกป้องครับ หน้าต่างการใช้งาน employment window ของสองฝั่ง เวลายิงทั้งสองฝั่งคิดคล้ายกันคือ ยิงเมื่อคุ้มและเมื่อโอกาสสำเร็จสูง ฝั่งบุก AASM ใช้ความยืดหยุ่นของโปรไฟล์ปล่อย เลือกความสูง ความเร็ว มุมเข้าเป้า เพื่อให้เส้นทางบินกินเรดาร์เนินทะเล และเข้าพื้นที่ในมุมยากๆ ใช้หัวชี้เป้าที่เหมาะกับเป้า อินฟราเรดหรือเลเซอร์ กับเป้าเคลื่อนที่ล่อหลอก INS GPS สำหรับเป้าคงที่ในทุกอากาศ กุญแจคือจำนวนกับมุม ยิงหลายลูกหลายแกน Multi Axis เพื่อล้นการจัดลำดับยิงของฝ่ายรับครับ ฝั่งรับ Aster 30 และระบบทั้งเรือ เปิดเรดาร์ประเมินค่าสัญญาณเป้าขนาดเล็ก RCS ต่ำที่ความเร็วต่ำและวิถีลักลอบ ตัดสินใจชั้นไหนก่อนเลือกจะยิง Aster ในระยะที่คุ้มที่สุด หรือรอชั้นใน ESSM SeaRAM CIWS ปืน ถ้าแน่ใจว่าหยุดทัน ต้องคุมสต็อกในหลุมยิง VLS และภารกิจรวมของหมู่เรือ อย่ายิงจนพร่องชั้นกลาง เพราะอาจต้องเจอ cruise missile ชุดถัดไปหรือเครื่องบินที่ตามมาครับ ผลกระทบฝั่งอุตสาหกรรม ทำไมการผลิตกลายเป็นยุทธศาสตร์ ข่าวสายยุโรปช่วงปี 2024-2025 พูดเหมือนกันแทบทุกค่ายว่าต้องเร่งกำลังผลิตมิสไซล์ โดยเฉพาะ Aster และตระกูลป้องกันอากาศยาน เพราะสงครามความหนาแน่นสูงกินสต็อกเร็วมาก เราเห็นทั้งคำสั่งซื้อร่วมกว่า 200 นัด และการย่นเวลาส่งมอบจาก 42 เดือน ลงไปใกล้ 18 เดือน ภายใน 2-3 ปีข้างหน้า เป็นความพยายามระดับชาติและข้ามชาติครับ ถ้าต้องสู้จริงบนทะเล เราจะยิงอะไรเป็นลูกแรก ลองจำลองภาพง่ายๆกันครับ ขบวนเรือมีฟริเกตป้องกันอากาศยาน 1-2 ลำ เดินคุ้มกันกำลังหลัก ขณะเดียวกันฝ่ายตรงข้ามส่งเครื่องโจมตีปล่อย AASM 6-8 ลูกจาก 2 มุมพร้อมกัน ตัวเลือกที่ 1 ยิง Aster แบบ Shoot Look Shoot เลือกยิงเฉพาะลูกที่คาดว่าจะหลุด soft kill ผลักสู้ก่อน 2-3 ลูก เพื่อลดภาระชั้นใน ตัวเลือกที่ 2 กดให้เป้าเข้ามาอีกนิด เพื่อย้ายไปใช้อาวุธชั้นในราคาถูกกว่า แต่ต้องมั่นใจว่าทัน ตัวเลือกที่ 3 ใช้ ECM Decoy หนักๆ หวังให้ AASM เพี้ยนตกน้ำ แล้วเก็บเฉพาะที่ดื้อด้วย Aster คำตอบไม่ได้มีสูตรตายตัวครับ มันคือการบริหารความเสี่ยง สต็อก และเวลาในนาทีนั้นๆ บทเรียนเชิงยุทธวิธีที่ได้จาก demo ฝรั่งเศสนะครับ 1. ฝ่ายบุก อาวุธจำพวกคิดราคาไม่แรงแต่แม่นและไกล จะเป็น mass ที่บีบทรัพยากรฝ่ายรับได้ดี แทนที่จะเอาแต่ cruise missile แพงทุกลูก 2. ฝ่ายรับต้องมีเลเยอร์ครบและมีนโยบายการยิงที่ชัด ไม่อย่างนั้นเจอ 8-12 ลูกจาก 2 มุมก็หมดหลุมยิงเร็วเกินไป 3. อุตสาหกรรม ยุทธศาสตร์ชาติ กำลังผลิตและสายส่งมิสไซล์คือความมั่นคงรูปแบบใหม่ ไม่มีสต็อกยิงไม่ได้ แม้มีเงินก็ซื้อไม่ทันเวลา บริบทไทยอาเซียนเราควรถอดอะไรไปใช้ ในภูมิภาคเราแนวโน้มชัดคือจำนวนกับเครือข่าย ใครเชื่อมภาพสถานการณ์ทั้งอากาศ ทะเล ฝั่งได้ก่อน ยิงประสานได้แม่นกว่า จะคุมต้นทุนต่อช็อตได้คุ้มกว่า ฝ่ายอากาศหากมีแท็กติก AASM Light หรือคิดเทียบเท่า ก็สามารถกดดันกองเรือฝั่งตรงข้ามด้วยจำนวนและมุมได้ ฝ่ายเรือ เลเยอร์ชั้นกลาง ชั้นในต้องครบ และมีsoft kill ที่เก่งพอจะลดจำนวนลูกที่จำเป็นต้องใช้ Aster ช่วยยืดสต็อกยาวระหว่างรบ สุดท้ายการซ้อมร่วมที่วัดเวลาจังหวะจำนวน จริงๆสำคัญกว่าการซื้อของแพงๆ เพิ่มโดยไม่ได้ฝึกครับ เรามาดูตารางสรุปกันครับ ตารางนี้คือภาพรวม AASM เทียบกับ Aster 30 เราใช้เรทอ้างอิง 1 ยูโรประมาณ 37.35 บาท เพื่อเทียบเงินให้ง่ายเวลาพูดถึงราคา เดี๋ยวจะเห็นสเกลชัดขึ้นครับ ประเภทบทบาท AASM คือคิทที่เปลี่ยนระเบิดธรรมดาให้กลายเป็นอาวุธ Stand-off โจมตีได้ทั้งภาคพื้นและเรือจากไกลๆครับ Aster 30 คือมิสไซล์ป้องกันอากาศยานชั้นกลางไกล หน้าที่คือกันทุกอย่างที่บินเข้ามาหาเรือหรือแบตเตอรี่ภาคพื้น แพลตฟอร์มยิง AASM ต้องปล่อยจากเครื่องบิน เช่น Rafale Mirage 2000D F-16 Tejas และอื่น ส่วน Aster ยิงจากเรือที่ติด PAAMS FSAF หรือแบตเตอรี่ SAMP-T บนฝั่ง ระยะโดยประมาณ AASM ระยะใช้งานทั่วไปมากกว่า 70 กิโลเมตร ทั้งหมดขึ้นกับรุ่นคิทและโปรไฟล์ปล่อยนะครับ Aster 30 เป็นฝั่งป้องกันระยะไกลกว่า มากกว่า 120 กิโลเมตร แล้วแต่รุ่นและชนิดเป้าหมาย ความเร็วเป้า ภาพให้เห็นง่ายๆ AASM เป็นระเบิดติดคิทความเร็วระดับใกล้หรือใต้เสียงตามโปรไฟล์ ส่วน Aster 30 เป็นมิสไซล์สกัดความเร็วสูงประมาณมัค 4.5 ครับ การชี้เป้านำวิถี AASM เลือกหัวชี้เป้าได้ INS GPS เป็นพื้นฐาน แล้วเสริม IIR หรือเลเซอร์ถ้าต้องการเล่นเป้าเคลื่อนที่ Aster 30 ใช้ Inertial Data Link และหัวค้นแบบ Radar Active ปรับวิถีเข้าชนได้แม่นในช่วงปลาย เป้าหมายหลัก AASM ใช้กลุ่มเป้าคงที่หรือเป้าเคลื่อนที่ทั้งบนบกและทะเล Aster 30 นี่คืองานป้องกัน สอยเครื่องบิน UAV Cruise Missile รวมถึงขีปนาวุธบางประเภทครับ ราคาต่อหน่วย ROM ฝั่งโจมตี AASM ช่วงราคา ROM แถวๆ 0.16 ถึง 0.25 ล้านยูโรต่อชุด ตัวเลขเก่าจะถูกกว่า รุ่นหัว IIR เลเซอร์ปัจจุบันอาจสูงขึ้นครับ ฝั่งป้องกัน Aster 30 เราจะพูดให้แคบๆที่ประมาณ 1-3 ล้านยูโรต่อลูก ต่างตามรุ่นและล็อตครับ พอแปลงเป็นบาทจะเห็นสเกลชัดเลยครับ AASM ราว 6-9.5 ล้านบาทต่อลูก ส่วน Aster 30 อยู่ที่ประมาณ 37-112 ล้านบาทต่อลูก จุดคิดคือเรายิงแพงเพื่อปกป้องสิ่งที่แพงกว่า เช่นเรือทั้งลำ ภารกิจทั้งหมู่เรือ และชีวิตบนเรือครับ หมายเหตุอุตสาหกรรม ฝั่ง AASM ฝรั่งเศสผลิตและส่งมอบได้ระดับหลายร้อยลูกต่อปี ทำให้ทำจำนวนกับจังหวะได้ดี ส่วน Aster 30 ช่วงหลังยุโรปเร่งสั่งเพิ่ม 200 กว่านัด และพยายามลดเวลาส่งมอบเหลือราว 18 เดือน เพื่อให้พอใช้ในสถานการณ์ความหนาแน่นสูงครับ สรุปให้จำง่ายๆครับ AASM คือคิดราคาเข้าถึงได้ สร้างจำนวนและมุมโจมตี Aster 30 คือฟันเฟืองชั้นกลางไกลของการป้องกันกองเรือ เรื่องคุ้มไม่คุ้มจึงไม่ได้เทียบแค่ลูกต่อลูก แต่เทียบกับคุณค่าที่เราปกป้อง และสต็อกที่เราต้องบริหาร ลองจินตนาการสถานการณ์ สมมุติถ้าโดน AASM 8 ลูกจาก 2 มุมพร้อมกัน ภาพในหัวคือเราต้องตัดสินใจภายในเสี้ยววินาทีครับ มิกจะเลือกยิง Aster 30 เก็บ 2-3 ลูกที่อันตรายสุดก่อน เพื่อบรรเทาภาระชั้นใน จากนั้นเปิด ECM Decoy แบบจัดเต็มเพื่อทำให้ระบบนำวิถีของกระสุนที่เหลืองงและเพี้ยนทิศไปเอง ที่เหลือเราจะกดให้เข้าใกล้อีกนิด เพื่อย้ายไปใช้ชั้นในที่ต้นทุนต่อช็อตถูกกว่า เช่น ESSM SeaRAM CIWS ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยการฝึกที่เข้มและ SOP บนเรือที่ชัด พอหน้าต่างตัดสินใจจริงๆ มีแค่เสี้ยววินาทีถึงไม่กี่วินาทีเท่านั้นครับ แล้ว demo นี้บอกอะไรกับเรา 1. อย่าประเมินคิดนำวิถีต่ำไป มันคือเครื่องคูณของฝ่ายบุก 2. อย่าคิดว่ามีมิสไซล์ดีแล้วจบ ฝั่งรับต้องจัดการทรัพยากรให้เป็น ยิงอะไรเมื่อไหร่ก็สำคัญไม่แพ้คุณภาพมิสไซล์ 3. ในภาพใหญ่การผลิตและสต็อกคือความมั่นคง ถ้าเร่งผลิตไม่ได้ ต่อให้มีเงินก็ซื้ออาวุธไม่ทันเวลาในวิกฤตครับ มิกสรุปปิดท้าย AASM กับ Aster 30 ไม่ใช่การเปรียบเทียบของชนของแบบง่ายๆ แต่เป็นการเปรียบศาสตร์การใช้กำลังรบที่ต่างกัน ฝั่งหนึ่งคือการใช้คิดราคาประหยัดสร้างจำนวนและมุม อีกฝั่งคือการใช้มิสไซล์คุณภาพสูงชั้นกลางซื้อเวลาให้กองเรือ คำถามที่เหลือคือ ถ้าคุณอยู่บนสะพานเดินเรือ คุณจะยิงอะไรเป็นลูกแรก และคุณจะประคองสต็อกให้รอดสงครามยาวๆยังไง คอมเมนต์มุมมองกันได้ครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวคิดเชิงระบบแบบนี้ มิกฝากกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ และคลิปหน้าอยากให้มิกลองจำลองเคสสถานการณ์ไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับ